ทุกคนวางงานทุกอย่างลงก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราไปห้องบอสกัน วันเนี้ยบอสเขาจะแจกโบนัสให้กับพวกเราทุกคน
โบนัส
โอ้โห ทำงานที่นี่มาตั้ง10 กว่าปี ไม่เคยได้โบนัสเลย ในที่สุด วันนี้ก็ได้โบนัสกับเขาสักที บริษัทที่นี่ดีจังเลย
มากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วใช่ไหม
พวกเราพร้อมมากค่ะ
2-3 เดือนที่ผ่านมานี้ เราทุกคนทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำทำโอทีไปไม่รู้ตั้งกี่ชั่วโมงเพื่อโปรเจกต์นี้ ฉันเห็นแล้วก็ซาบซึ้งใจมาก ตอนนี้โปรเจกต์ก็เรียบร้อยแล้ว เงินพวกนี้เป็นโบนัสที่ทุกคนควรได้รับ คุณก๊อฟ
ครับบอส
คุณคือคนนำทีมของโปรเจกต์นี้ ทำได้ดีมาก นี่โบนัสของคุณ 200,000 บาท
ขอบคุณครับบอส
คุณอีฟ โปรเจกต์นี้คุณตามงานกับลูกค้า ทำให้ลูกค้าพอใจมาก ถ้าไม่มีคุณ โปรเจกต์ก็ไม่ราบรื่นขนาดนี้ นี่โบนัสของคุณ 100,000 บาท
ขอบคุณค่ะบอส
ส่วนคุณก็มีส่วนช่วยสร้างโปรเจกต์นี้มาด้วยกัน คุณก็มีส่วนช่วยให้งานเสร็จไปด้วยดี นี่โบนัสของคุณ 60,000 บาท
ขอบคุณมากๆค่ะบอส
ส่วนพี่เมย์ ถึงแม้ว่าพี่ไม่ได้ช่วยงานนี้ แต่พี่ก็ทำความสะอาดบริษัท ให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาด สบายหูสบายตา นี่โบนัสของพี่ 10,000 บาท
ขอบคุณค่ะบอส
โห แม่บ้านก็ได้ตั้ง10,000งั้นผมต้องได้เยอะกว่านี้แน่
พี่วุฒิ พี่ก็รักษาความปลอดภัยได้ดีมาก ให้พวกเราทำงานโดยไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย เพราะฉะนั้น พี่ก็มีโบนัส 10,000 บาท
ขอบคุณครับบอส
ส่วนนี้เป็นเงินส่วนตัวของผม เอาซื้อขนมให้สีนวลนะครับ
ขอบคุณครับบอส
และอย่าเอาเงินนี้ไปดื่มเหล้าหมดนะครับ เก็บไว้ให้สีนวลและเผื่อยามจำเป็นบ้าง
ครับผม
ถึงผมแล้วถึงผมแล้วถึงผมแล้ว
เอาละโบนัสก็แจกครบทุกคนแล้ว มีใครจะพูดอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ถ้างั้นก็เลิกประชุม
เดี๋ยวก่อนครับ แล้วโบนัสของผมล่ะครับ
นี่ คุณเป็นใครอ่ะ
ผมเป็นคนส่งอาหารครับ เมื่อกี้ผมได้ยินว่าบอสจะแจกโบนัสผมก็เลยเดินตามเข้ามา บอสครับ ผมส่งอาหารที่นี่มา10 กว่าปีแล้วนะครับ ส่งตรงตามเวลาตลอด ตั้งใจส่งทุกออเดอร์เลยครับ ไม่เคยโดนลูกค้า complain แม้แต่ครั้งเดียวเลย บอสครับ แจกโบนัสให้ผมสักหน่อยนะครับ ทำไมพวกคุณทำกับผมแบบนี้ บริษัทก็แจกโบนัสพนักงานตั้งเยอะ ให้ผมสักหน่อยมันจะเป็นอะไรไป จำไว้เลยนะ ต่อไปออเดอร์ของบริษัทพวกคุณผมไม่รับแล้วให้มันหิวตายหมดนั่นแหละ
ไป ยังไม่ไปอีก
มึงใครเนี่ย